ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์ BANDARA On Sea เป็นโรงแรมขนาดกระทัดรัดนะคะ แต่การบริการนั้นไม่กระทัดรัดเหมือนกับขนาด 72 ห้องที่เขามีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่มีหาดทรายเป็นของตัวเอง เรียกว่าเป็นหาดส่วนตัวเลยทีเดียวค่ะ กับสระว่ายน้ำถึง 2 สระภายในโรงแรม BANDARA On Sea นะคะ มีฟังก์ชันพื้นที่มากมาย ที่คุณสามารถมาจัดเลี้ยงสัมมนาปาร์ตี้ได้อย่างสนุกสนานทีเดียวค่ะ และถ้าหากตอนนี้ร่างกายของคุณต้องการเกลือไป on beach กันค่ะ ธรรมชาติที่ยังคงสวยงามของหาดส่วนตัวที่BANDARA On Sea จะทำให้คุณนั้นได้รู้สึกผ่อนคลายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะได้สัมผัสกับเสียงคลื่น และหาดทราย น้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์อย่างนี้ค่ะ จากหาดแห่งนี้นะคะ นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปอีกเพียงแค่ 15 นาที ก็จะถึงเกาะเสม็ดและเกาะทะลุ ซึ่งมีปะการังที่สวยงาม เหมาะกับการมาดำน้ำค่ะ และวันนี้เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยถ้าไม่ recommend อาหารเลยก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ ห้องอาหารพราวทะเลของโรงแรม BANDARA On Sea มีอะไรเด็ดๆมาฝากต้องไปชมกันค่ะ มาถึงแล้วก็ต้อง recommend อาหารอร่อยๆให้ท่านผู้ชมนะคะ อย่างจานแรกเนี่ยเป็นข้าวผัดพริกขี้หนูหมูเค็มนะคะ แค่ฟังชื่อก็น้ำลายหกแล้วนะคะ พอมาจานที่2เนี่ยลองมาลองชิมนะคะอาเซียนแรปดูนะคะ ผัดกะเพราค่ะ แล้วห่อด้วยไข่ จะเด็ดดวงแค่ไหนก็ต้องลองมาชิม อีกจานหนึ่งเนี่ยก็เป็นเส้นจันทร์ผัดชานะคะ เขาบอกรสชาติจัดจ้านมาก เพราะเป็นเส้นจากเมืองจันทร์ จานนี้เนี่ยพิเศษนะคะทำได้น่ารักมาก ข้าวเหนียวไก่ทอด แต่บรรจงนะคะจัดให้ข้าวเหนียวกับไก่นั้นซ่อนอยู่ในปีก น่ารักจริงๆนะคะ ส่วนไก่สเต๊ะนี่ก็เป็นอีกจานหนึ่งนะคะว่าตัวขนมปังกระเทียมของเขานั้นกรอบน่าทานทีเดียวค่ะ BANDARA On Sea มีอีกหลายสิ่งให้คุณมาค้นหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ลำราสเบอรี่เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่อิงก็เป็นว่าวันนี้คุณมาถึงแล้วเนี่ยต้องมาลองกันให้ได้ค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์ของ BANDARA On Sea นะคะ ที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงจังหวัดระยอง มุมเงียบสงบในวันพักผ่อนของคุณจะมีคุณค่ามากขึ้น ถ้าคุณมาสัมผัสกับ BANDARA On Sea จังหวัดระยองนะคะ สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ